คะ เข้ามาแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่มีกลุ่มก็แชร์ไปที่กลุ่มใครที่ไม่มีกลุ่มนะคะก็แชร์ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยสำหรับใครที่ติดตามอาจารย์ส้มอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่ได้กดถูกใจเพจเนี่ยรีบกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจด้วยนะคะตอนนี้เราดูกันอยู่ที่ช่องทางเพจหวยออนไลน์ค่ะเพจสาธุหนึ่งศูนย์แปดเพจอาจารย์ส้มและอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงค่ะ เข้ามาแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะก็รอกันอยู่นะคะสำหรับใครที่แชร์นะคะสำหรับใครที่แชร์ก็ขอให้มั่งมีสีสุขและกันในงวดนี้นะคะเรามาตามกันต่อสำหรับสูตรพลังบวกในงวดที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หลายคนถามนะคะว่าทำไมงวดนี้นะคะหวยถึงออกวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะก็เลื่อนออกนะคะเนื่องจากตรงกับวันพระใหญ่นะคะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชาก็หลายคนพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะก็สำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลเลื่อนออกนะคะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการคำนวณเลขจะคำนวณตามหวยออกวันพฤหัสนะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามดูอยู่ตอนนี้นะใครที่อยากจะทำบุญนะคะก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าทำบุญเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เยอะๆเลยนะคะวันนี้นะคะก็ทีเด็ดเลยนะอาจารย์จะพาไปที่ไหนนะคะวันนี้เนี่ยอาจารย์จะเน้นพาไปขอโชคลาภนะคะขอโชคลาภในที่นี้ก็คือศาลเจ้าพ่อเสือเนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีเสือเขาบอกว่าถ้าปีไหนปีเสือไปขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อเสือหรือองค์เจ้าพ่อเสือนะคะที่เสาชิงช้านะคะก็จะมีโชคลาภมากๆวันนี้นะคะนอกจากจะพาไปขอพรแล้วนะคะก็ยังนำรายชื่อลูกศิษย์หลายๆคนนะคะที่ส่งชื่อเข้ามาเสริมดวงในแพ็กเกจหนึ่งห้าห้าห้านะคะแพ็กเกจเสริมดวงก็ทุกคนก็จะได้ทำพิธีขอพรกับองค์เจ้าพ่อเสือนะคะก็คือเน้นในเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะอ่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้วันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเรามาอยู่รวมกันแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะคะเรามาตามกันต่อสำหรับสูตรพลังบวกกันนะคะใครดูอยู่วันนี้ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของตนเองรีบทำเลยนะคะรีบทำเลยนะใครที่ดูเฉยๆไม่ทำเนี่ยระวังดวงจะไม่เข้านะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตัวแรกกันนะคะใครที่บวกหนึ่งลบหนึ่งได้ตามสูตรพลังบวกของอาจารย์ส้มนะคะก็สามารถที่จะเขียนได้เลยนะคะตารางแรกนะสามศูนย์แปดเราคำนวณจาก ตารางแรกนะคะสามศูนย์แปดเราคำนวณศูนย์ แปดและสามสิบนะคะงวดที่แล้วศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะโอ้งวดนี้นะคะเราก็ตามกันต่องวดที่แล้วเป็นศูนย์ ศูนย์ก็มาบนมาล่างอย่างนี้เลยนะคะใครที่ถูกงวดที่แล้วขอเสียงหน่อยนะคะแต่ถ้าใครไม่ถูกงวดที่แล้วไม่เป็นไรงวดนี้เรามาตามคืนกันนะคะคืนกัน งวดนี้เลยนะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะตามกันให้ดีนะใครดูอยู่นะคะทั้งปฏิทินทั้งสมุดล้างหนี้ก็ไปดูการคำนวณกำลังวันของวันพฤหัสกันให้ดีนะคะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะสำหรับตัวแรกนะใครที่เข้ามาใหม่คำนวณไม่เป็นนะคะอาจารย์ให้ตัวแรกปักไว้เลยนะคะศูนย์บวกหนึ่งบางคนบอกว่าศูนย์บวกหนึ่ง ได้อะไรนะคะบางคนถามอาจารย์ศูนย์ลบหนึ่งได้อะไรอาจารย์มีคนถามอาจารย์ได้ลบหนึ่งหรือเปล่าอ่าศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งหรือเปล่าถ้าตามเลขของหลักของการวางเลขนะคะเราจะให้ตัวเลขแค่เก้าหลักอ่ะสิบหลักก็คือศูนย์ถึงเก้านะคะตัวเลขสิบหลักนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะก็คือศูนย์ถึงเก้านะคะเพราะฉะนั้นศูนย์บวกหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเราจะรับลำดับถัดไปนะคะจะไม่มีการเหมือนจะไม่เหมือนหลักการคณิตศาสตร์นะการคำนวณเลขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ คำนวณกันเลยงวดนี้นะคะอ่ะได้ตัวแรกแล้วหนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ดมาดูงวดที่แล้วกันว่าได้อะไรบ้างนะคะอ่าหลายคนบอกว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นเลยนะคะนี่คืองวดที่แล้วนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ สามตัวตรง ฟังไม่ผิดค่ะสูตรพลังบวกเข้าสามตัวตรงนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนี่เลย อาจารย์เคยย้ำไปแล้วนะคะว่าสูตรพลังบวกเนี่ยถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยนะคะจริงๆแล้วศูนย์เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นี่เลยศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างก็จับตาไว้ให้ดีๆนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอ่ารู้สึกว่าเสียดายงวดที่แล้วงวดนี้จะตามต่ออ่ะเรามาตามกันนะงวดที่แล้วนะคะเขาก็ให้แบบนี้เลยนะคะสามศูนย์แปดแบบนี้นะคะนี่เลยศูนย์แปด ศูนย์สามให้หมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ก็ตามกันต่อสำหรับงวดนี้นะคะตัวเลขตัวต่อไปนะคะนอกจากบวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วลบหนึ่งบวกหนึ่งจะได้เท่าไหร่เรามาคำนวณกันค่ะงวดนี้ ได้เก้านะคะ ศูนย์ลบหนึ่งได้เก้า แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าเช่นกันงวดนี้เนี่ยหลายคนเพ่งเล็งไปที่เจ็ดเก้าเพราะว่าหลายคนตามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกันเยอะนะคะและงวดนี้เนี่ยเลขเก้ามาเด่นมากเพราะฉะนั้นงวดนี้มีเก้าแน่นอนอ่างวดนี้มีเก้าแน่นอนเพราะหวยออกวันพระใหญ่ด้วยนะคะถึงจะเลื่อนไปแค่หนึ่งวันเนี่ยก็มีโอกาสเลขงวดนี้จะเป็นเลขหลักสูงทั้งหมดนะคะไล่มาตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้าโดยเฉพาะเก้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกมากๆเลยนะงวดนี้ถ้าใครเดินไปที่แผงลอตเตอรี่หรืออยากจะฝากให้อาจารย์ซื้อกบชัยโยให้อาจารย์จะเน้นเก้าเน้นตัวเลขที่ ใต้ดินไม่รับนะคะก็คือจะเป็นลอตเตอรี่นะคะสำหรับใครที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วเนี่ยสามสิบเยอะมากนะคะจากกบชัยโยสามสิบประมาณสองร้อยกว่าใบนะคะถูกเลขท้ายสองตัวจากกบชัยโยสามสิบนะก็ยินดีด้วยนะคะใครที่อยากได้นะก็อย่าลืมนะสั่งจองลอตเตอรี่กันเข้ามาหรือใครที่รู้สึกว่าดวงยังไม่ดีนะคะดวงไม่ดีดวงติดขัดรู้สึกว่าโชคลาภยังไม่เข้ามานะคะอย่าลืมนะถือดวงกันสักนิดหนึ่งทำบุญนะคะทำบุญร่วมกันนะคะวันนี้ขอเชิญพี่น้องคนไทยนะไหนๆก็วันเนี้ยสิบหกกุมภาพันธ์วันพระใหญ่แล้วอาจารย์ขอเชิญชวนทำบุญลงทานใหญ่นะคะณวัดห้วยน้ำซับและขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ถามว่าทำไมอาจารย์ถึงไปรอบที่สองปีที่แล้วไปแล้วหนึ่งครั้งปีนี้ไปอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่า ครั้งที่แล้วนะคะมีลูกศิษย์ฝากขอพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ถูกรางวัลที่ห้าแต่ถามว่ารางวัลที่หนึ่งถูกไหมยังไม่มีแต่ว่า มีคนหนึ่งขอว่าขอให้ปลดหนี้ได้ ขอให้ปลดหนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามคำขอพรหลวงพ่อปลดหนี้นะคะอาจารย์เขาก็ฝากให้อาจารย์ทำลงทานให้และขอว่า งวดนี้ครั้งนี้ขอให้ไปขออีกเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวไทยทุกคนท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะคะหลวงพ่อปลดหนี้วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวายโยจังหวัดฉะเชิงเทราแม้แต่ใครไปขอพรเองก็ได้หรือใครไปไม่ได้เนี่ยฝากอาจารย์ไปพิมพ์คำว่าพรห้าเก้าเก้าเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้และอยากจะขอพรและอยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าทำบุญเข้ามานะคะฝากไว้พี่น้องคนไทยทุกคนนะ อ่ะเรามาจับคู่รวยกันนะคะจับคู่รวย จับคู่รวยในงวดนี้นะคะก็ถ้าอาจารย์เน้นเนี่ยก็จะเน้นไปเลยเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งอ่าเลขสวยมากๆเก้าหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีห้าสิบใบแล้วตอนนี้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลขที่ออกนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะและเลขที่ออกวันพระออกบ่อยที่สุดคือเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะคะและบวกหนึ่งลบหนึ่งระหว่างกลางนี่ก็คือจะเป็น เก้าแปดนะคะเก้าแปดอ้าวละนะคะถ้าเห็นอย่างนี้ดูแบบนี้แล้วหลายคนคิดว่าเลขอะไรจะมาแรงมากที่สุดนะคะสำหรับใจของเราเนี่ยเราเทไปที่เก้าแปดกับเก้าหนึ่งซะส่วนใหญ่นะคะนอกจากสามตัวตรงแล้วงวดที่แล้วที่คำนวณเข้าใช้สูตรแค่นิดเดียวเองหลายคนบอกว่าไปตามเลขที่ไหนก็ไม่เข้ามาดูเลขอาจารย์ส้มสูตรพลังบวกวิธีคำนวณง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่บวกหนึ่งลบหนึ่งจากตัวเลขรางวัลที่ออกไปแล้วเท่านั้นเองนะคะวิธีการคำนวณง่ายแสนง่ายและพร้อมที่จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้หลักในการคิดคำนวณเลขโดยเซียนหวยตัวจริงค่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะเรามาคำนวณเลขท้ายสองตัวกันค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์งวดนี้เน้นๆหนักๆจัดเต็มกันเลยค่ะสามบวกหนึ่งงวดนี้ได้ สี่นะคะและเช่นเดิมนะคะโอ้โหงวดนี้เก้าก็มาอีกแล้วนะคะเก้ามากันตามกันติดๆเลยนะคะแล้วก็ได้สองนะคะได้หนึ่งสังเกตว่าเก้าหนึ่งเนี่ยมาสวยงามมากๆนะคะเลขที่อาจารย์ชอบส่วนตัวนะคะก็คือสี่สองหนึ่งงวดที่แล้วนะรางวัลเลขท้ายสามตัวอ่างวดที่แล้วรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะก็คือสี่แปดห้านะคะชุดนี้ลูกศิษย์ถูกหวยเยอะมากถึงจะไม่เข้าสองตัวล่างถึงจะไม่เข้าสามตัวบนแต่หลายคนถูกลอตเตอรี่จากอาจารย์เพราะอาจารย์แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะแปดห้าห้าแปดนะเน้นเลยสี่แปดห้า ห้าแปดสี่อาจารย์เน้นแค่สามตัวนี้โอ้โหไปซื้อกันเยอะมากแล้วก็ถูกกันเยอะนะคะถูกจากสี่แปดห้า สามตัวล่าง เยอะมากเพราะฉะนั้นหวยไม่ได้มีแค่บนกับล่างยังมีรางวัลเลขหน้ารางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังมีอีกหลายรางวัลนะคะอย่าลุ้นแค่เฉพาะ หวยใต้ดินเท่านั้นนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ก็ซื้อได้เสี่ยงโชคและก็ได้เงินเยอะกว่าด้วยใบหนึ่งใบละ สี่พัน นะสามตัวท้าย สามตัวท้ายใบละ สี่พัน สองตัวท้ายใบละ สองพัน นะคะได้เงินเยอะกว่าถ้าถูกห้าใบเนี่ยได้ สองหมื่น เยอะกับเล่นหวยใต้ดินเนี่ยเล่นหวยใต้ดินหักลบไม่เหลือ แต่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยหักลบบวกอะไรก็อย่างน้อยคือเหลือ แนะนำเลยนะคะวันนี้ถ้าได้เลขเนี่ยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปซื้อถ้า ตัดสินใจไม่ได้ซื้อก็ส่วนซื้ออาจารย์หยิบให้ก็ส่วนหนึ่ง พิมพ์คำว่ากบชัยโยเข้ามาเพราะกบชัยโยทุกใบอาจารย์คัดให้สามตัวหน้าสามตัวท้ายหลักร้อยหลักสิบเป็นชุดเด่นฟันธงสามตัวหน้าชุดหายากสามตัวท้ายชุดเลขดังที่ใต้ดินไม่รับและยังมีแถมอีกเป็นสัญลักษณ์กบชัยโยเพราะฉะนั้นใครไม่รวยแต่ว่าลูกศิษย์อาจารย์ส้มจะรวยค่ะ อ่าบอกไว้เลยนะและวันนี้จะขอจับรางวัลเลขท้ายสองตัวให้ดูนะคะจะขอจับให้ดูเลยอ่ะให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่ จะจับให้ดูนะคะ